ภรรยาจะปฏิบัติตัวดีขึ้นภรรยาจะน่ารักขึ้นมันเหมือนหลักการของอะไรนะที่เป็นหลักจิตวิทยาที่เวลาหมามันเห็นอาหารแล้วมันน้ำลายไหลอะหลักการเดียวกัน เวลาที่ผู้ชาย ให้แก่เราเขาจะได้รับสิ่งดีๆจากเรากลับไปเขาได้รับการปฏิบัติดีดังนั้นพอถ้าเขาได้รับการปฏิบัติดีๆจากเราเขาก็อยากให้อีกอยากให้เพิ่มอยากให้เพิ่มอยากให้เราอีกถูกป่ะดังนั้นเขาจะไปอยากให้ใครอ่ะถ้าเขาสามารถให้เราได้คนเดียวโอเคไหมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของการมีเมียน้อยเหมือนกันไม่รู้สึกว่าภรรยานี้มันจะน่าให้เลยไม่รู้สึกว่าอยากจะนำเงินมาให้เลยภรรยาแบบกวนตีนมากภรรยาแบบเวลาให้เงินภรรยาเหมือนกูเป็นลูกน้องยังไงไม่รู้เหมือนกูเป็นขี้ข้ายังไงไม่รู้อ่ะแบบ เงินมาหรือยังเขาโอนมาหรือยังไอ้ดูสิครบไหมดีมากเฮ้ย คุณไม่ซาบซึ้งต่อสิ่งที่เขาให้เหรออย่างน้อยคุณก็ต้องแบบโอ้ยพี่ขอบคุณนะเนี่ยเงินนี้พี่อยากกินอะไรวันนี้จ้าพี่ค่ะพี่อยากกินอะไรคะวันนี้พี่ดูเส้นตึงๆนะคะเดี๋ยววันนี้คลายเส้นให้น้องล้างเท้าให้แล้วก็แบบแช่น้ำอุ่นเนาะคะขัดผิวขัดสปาเนาะวันนี้ หล่อนต้องมีการขอบคุณเขาไหมวะหรือยังไงเหมือนเขาเป็นขี้ข้าหล่อนหรือยังไงคือมันแบบมันเสียความรู้สึกมันเสียความเป็นแมนมันจะรู้สึกแบบว่ากูไม่อยากทำงานแล้วชีวิตเนี้ยคือแบบ ถ้ามาเจอภรรยาแบบนี้เหมือนกันโชคทรัพย์อะเหมือนแบบปล้นอะนึกออกมา <laughs> เหมือนแบบ กูมีความผิดอะไรหรือยังไงอย่างน้อยที่สุดคุณก็ต้องมีความขอบคุณเบสิกหลักการง่ายๆอะแต่บางคนชอบคิดว่าแบบก็เป็นเรื่องปกติ ผัวก็ต้องไปให้ฉันเขาไม่ใช่ขี้ข้าคุณนะเขาเป็นผู้นำเป็นคนที่ดูแลคุณนะ